สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลาที่มีความโดดเด่นและส่งเสริมนักเรียนในทุกด้าน นั่นคือโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณค่ะ
โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ ตั้งอยู่เลขที่ 431 หมู่ที่ 2 ตำบลพะวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ห่างจากห้าแยกน้ำกระจายประมาณ 900 เมตร และอยู่ห่างจากทะเลสาบสงขลาด้านเกาะยอประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองและศาลากลางจังหวัดสงขลาประมาณ 13 กิโลเมตร โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ เป็นโรงเรียนหนึ่งในจำนวน 5 โรงเรียน ตามโครงการจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาของกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบ เมื่อพุทธศักราช 2530 เพื่อเป็นถาวรวัตถุทางการศึกษาสืบไป โดยกระทรวงศึกษาธิการได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2528 ใช้ชื่อว่า โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ ตราพระมหาพิชัยมงกุฎครอบอุณาโลม ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน หมายถึง ตราพระมหาพิชัยมงกุฎรองรับด้วยโมรีสองชั้น ชั้นบนเป็นชื่อโรงเรียนนวมินทราชูทิศ ชั้นล่างเป็นชื่อแต่ละภูมิภาค ได้แก่ กรุงเทพมหานคร ทักษิณ อีสาน มัชฌิม และพายัพ สีตราสัญลักษณ์เป็นสีเหลืองทอง ตัวอักษรสีน้ำเงิน ธงประจำโรงเรียน พื้นธงเป็นสีน้ำเงิน ขลิบนอกเป็นสีเหลืองทอง ตรงกลางเป็นตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงินขาบ สีเหลือง สีน้ำเงินขาบหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ สีเหลืองหมายถึงสีประจำวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งตรงกับวันจันทร์ ต้นไม้และดอกไม้ประจำโรงเรียนคือ ต้นราชพฤกษ์และดอกราชพฤกษ์ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธนวมมิ่งมงคล ปรัชญาโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม คติพจน์โรงเรียน ปัญญาปฏิปทาถึงพร้อมด้วยปัญญา คำขวัญโรงเรียน ดนตรี กีฬา วิชาการ งานชุมชน คำขวัญกลุ่มโรงเรียน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินวมินทราชูทิศ 5 ภูมิภาค รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ จัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล เพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีศักยภาพในการส่งเสริมการเรียนรู้สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้คำขวัญของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีของไทย การยิ้มไหว้ ทักทาย แต่งกายดี วจีงาม เป็นวัฒนธรรมองค์กร โรงเรียนนวมินทร์ได้มีห้องเรียนพิเศษ SME ที่เปิดรับนักเรียนเข้าเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 และพร้อมส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณภาพในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นพิเศษ ทางโรงเรียนยังมีการเปิดสอนเกี่ยวกับดนตรีไทย และยังมีเครื่องดนตรีไทยที่มีคุณภาพและหลากหลายที่พร้อมส่งเสริมความสามารถของนักเรียน อีกทั้งยังมีวิชานาฏศิลป์และห้องนาฏศิลป์ที่อำนวยความสะดวกแก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ และยังเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสามารถได้เข้าร่วมวงดนตรีไทยหรือนาฏศิลป์ของโรงเรียน เพื่อไปประกวดในโอกาสต่างๆ ดนตรีสากล ทางโรงเรียนยังมีดนตรีสากลของโรงเรียน เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับนักเรียนที่มีความสนใจ และมีความสามารถในด้านดนตรีสากล พร้อมทั้งมีเครื่องดนตรีสากลที่มีคุณภาพ วงโยธวาทิต โรงเรียนนวมินทร์ยังมีวงโยธวาทิตประจำโรงเรียน ให้นักเรียนที่ชื่นชอบ และมีความสามารถในด้านวงโยธวาทิตอีกด้วย หอประชุมราชพฤกษ์เป็นตึก2ชั้น ซึ่งชั้นบนเป็นหอประชุมราชพฤกษ์ ภายในหอประชุมมีพื้นที่กว้าง สะดวกสบาย มีเครื่องปรับอากาศรอบๆภายในอาคาร สามารถอำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมต่างๆได้เป็นอย่างดี โรงเรียนนวมินทร์ยังมีห้องศูนย์ศิลป์ที่ส่งเสริมผลงานศิลปะของนักเรียน และรวบรวมผลงานศิลปะของนักเรียนไว้มากมายให้ได้เข้าชม และยังมีรางวัลที่นักเรียนได้รับจากการไปประกวดในโอกาสต่างๆ จัดแสดงอยู่ในห้องศูนย์ศิลป์ ห้องมหาชนก เป็นห้องสำหรับการฉายวิดีโอเพื่อการศึกษา คลิป วิดีทัศน์ต่างๆ ด้านในมีความสะดวกสบาย อีกทั้งยังใช้สำหรับการติวและการประชุมได้อีกด้วย หอสมุดของโรงเรียน โรงเรียนนวมินทร์มีหอสมุดพูนศรีประธานราชนิกร ที่รวบรวมหนังสือไว้มากมายให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาหาความรู้ และยังมีบริการมากมายให้กับนักเรียนที่เข้าใช้บริการหอสมุด เช่น การยืมคืนหนังสือ การตอบคำถามและช่วยค้นคว้า และการแนะนำการอ่าน เป็นต้น ภายในหอสมุดมีความสะอาด สงบ เหมาะสำหรับการอ่านหนังสือและการศึกษาหาความรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้มีทั้งหมด 9 กลุ่มสาระ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ภาษาต่างประเทศ สุขศึกษาและพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาคารเฉลิมพระเกียรติของโรงเรียนนวมินทร์มีทั้งหมด 4 ชั้น สามารถใช้ในการเรียนการสอนและเล่นกีฬาได้หลากหลาย ถ้านักเรียนมีเวลาว่าง ส่วนใหญ่ก็จะมาเล่นกีฬาภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติเป็นจำนวนมากค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณของเรา น้องๆคนไหนที่สนใจอยากศึกษาต่อโรงเรียนของเรายินดีต้อนรับ และหวังว่าจะเจอกันที่โรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
เราเถิดองค์ทรงชัยจงรักจอมไทยถวายชีวิต นวมินทร์เรานี้ทั้งกายใจพลีพระเกียรติยืนยง ด้วยองค์พระภูมินทร์ชินวมินทวินดำรง การเดชะประสงค์น้ำใจพระองค์ทรงพระผู้บาน